สวัสดีทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปุ้ย Story ครับเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับมาทักทายเพื่อนๆในประมาณสัก 7:30 ครับบรรยากาศตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยหนึ่งแต่ก็หายใจได้เต็มปอดดีเหลือเกินเพราะว่ามองไปทางไหนสีเขียวขจีของทุ่งข้าวทุ่งนาเนี่ยครับก็เต็มนะครับมันก็ดูสดชื่นดีเนาะผมมาพร้อมกับนะครับปรัชญาชีวิตข้อคิดดีๆนำมาฝากเช่นเคยโดยจะหยิบยกเอาเรื่องราวความเป็นบ้านๆความเป็นธรรมชาติเนี่ยนะครับเอามาสอดแทรกใส่คติใส่แง่คิดต่างๆนะครับนำมาแชร์นำมาเป็นเรื่องเล่ากันนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะเดินไปคุยไปเนาะ วันนี้ผมจะหยิบยกเรื่องราวของไม้ดอกไม้ประดับชนิดหนึ่งมาเล่านะครับนั่นก็คือต้นคุณนายตื่นสายหรือว่าบางท่านอาจจะเรียกว่าเป็นแพรเซี่ยงไฮ้ตามจริงก็มีหลายชื่อนะครับแต่คุณนายตื่นสายแล้วน่าจะเข้าใจตรงกันได้มากที่สุดใช่ไหม เวลาที่เราเดินผ่านไปตื่นมาอย่างเงี้ยสัก6 โมง 7 โมงหรือ8 โมงเนี่ย เราจะไม่ได้เห็นความ สวยนะครับเราจะไม่ได้เห็นความสดชื่นของเขา เพราะว่ามองเข้าไปมันก็ไม่ต่างอะไรกับต้นไม้ที่มันแห้งมันเหี่ยวมันเฉา ก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่ยังนอนไม่ตื่นนะครับก็คือหลับอยู่อย่างนั้นเนี่ย ดอกก็ยังไม่มีนะครับ นั่นก็คือเขายังไม่ได้รับแสงสว่าง ยังไม่ได้รับน้ำ แต่พอสายๆประมาณสัก9 โมงนะที่บ้านผมเนี่ยประมาณสัก9 โมง 10 โมง 11 โมงมันจะกินเวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงเนี่ย เรารดน้ำเขาแล้วสักพักหนึ่งแดดก็จะส่องมาเนี่ยโอ้โหน่าจะเป็นช่วงเวลาของเขาเลยก็ตามชื่อเลยครับก็คือตื่นสายจริงๆพอเขาได้ตื่นแล้วทีนี้เขาก็จะชูช่อออกมานะครับแล้วก็ดอกก็จะแบบว่าเบ่งบาน ยิ่งถ้าใครปลูกเหมือนที่บ้านผมก็คือปลูกหลายสีผสมกันนะครับไม่ได้ว่าปลูกสีเดียวเนี่ยผมมองว่ามันสดใสดีมากเลยนะมองไป มันสะดุดตาดี ผมก็เลยเปรียบนะครับเรื่องราวตรงนี้นะครับในชีวิตคนเราซึ่งเราใช้เตือนตัวเองแล้วก็มาแชร์เพื่อนๆได้ฟังกันนี่แหละว่า คนเราบางทีถ้ายังไม่ถึงช่วงเวลาที่มันเหมาะสมหรือเราไม่ได้ไปอยู่ในที่ที่มันเหมาะสมที่มันถูกต้องเนี่ย คุณค่าในตัวของเรามันก็ไม่ปรากฏ เราไม่ได้รับคำชื่นชมไม่ได้รับเสียงปรบมือ ไม่ได้ถูกมองว่าโอ้โหนะฮะก็มีคุณค่ามีอะไรจากคนอื่นที่อยู่รอบกายนั่นก็คือเราคงจะต้องพิจารณานะครับว่าที่ที่เราอยู่เนี่ยมันเหมาะสมกับเราหรือเปล่า ประเด็นแรกประเด็นต่อมาก็คือช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับมันเป็นช่วงเวลาที่มันจะต้องเหมาะสมทุกสิ่งอย่างไหมที่จะทำให้เราเฉิดฉายขึ้นมาได้ ดังนั้นก็คือสอนใจตัวเองนะครับว่า ก็จะต้องอดทนรอคอยในความเหมาะสมในช่วงเวลาเหล่านั้นมันอาจจะยังมาไม่ถึงเปรียบกับดอกไม้ที่ผมเล่าใช่ไหมครับถ้า6 โมง 7 โมง 8 โมงดูยังไงเขาก็ไม่สวยนะครับดูยังไงก็คงไม่มีใครอยากได้แต่พอช่วงเจอแดดเจออะไรมาก่อนเที่ยงเนี่ยโอ้โหนะครับสีสันสวยงามมากเห็นไหมฮะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือการที่เราเรียกว่า อยู่ในที่ที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำเรื่องราวของต้นไม้ชนิดนี้นะครับ มาประยุกต์ได้เช่นกันผมเคยทดสอบทดลองเอาเขาไปไว้ในที่ที่ร่มนะครับ ก็คือเอาไว้ใกล้ ที่อยู่อาศัยของเราอะไรเงี้ยไม่ให้โดนแดดโดนอะไรเราคิดว่าเราตื่นมาเราจะได้สัมผัสความสดชื่นด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการในเมื่อก่อนเนี่ยโอเคนะครับเขาก็จะเฉาแม้เขาจะไม่ตายแต่เขาก็ไม่มีชีวิตชีวาอะไร ทั้งที่เราก็รดน้ำพรวนดินทั้งที่เราก็ใส่ปุ๋ยใส่อะไรบำรุงเขาเต็มที่แต่สุดท้ายเขาก็นะครับแทบจะไม่มีดอกอะไรให้เราได้ชื่นชมมากมายผิดกับที่เราเอามาวางไว้ในที่โล่งๆวางไว้ที่หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยเจอแดดเจอลมเจอน้ำเจออะไรเข้าไปเนี่ยเขาพอถึงเวลาที่มันเหมาะสมเขาก็จะเปล่งประกายนะครับมีคุณค่าในตัวเองเนี่ยออกมาเต็มที่เลย ก็ชัดเจนเลยนะครับเราคนเราก็เหมือนกันถ้าไปอยู่ในที่ที่ ไม่เหมาะสมกับเราเนี่ยนะครับต่อให้มันจะเป็นที่ที่มันโอเคมันดีขนาดไหนยังไงก็ตามเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่ถ้าเราไม่ยอมปรับตัวหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างเข้าไปเนี่ยมันก็จะไม่เกิดคุณค่าในตัวเองใช่ไหมฮะต่อให้ที่ที่เราอยู่โอเคมันจะสะดวกสบายหรือว่าจะเป็นยังไงก็ตามเนี่ยแต่ถ้ามาอยู่ในอีกที่ที่หนึ่งเนี่ยบางทีนะครับก็เรียกว่ามันเหมาะสมกับเราจริงๆแล้วก็มันอยู่ในช่วงเวลาที่ใช่จริงๆเนี่ยคุณค่าในตัวเราก็จะเฉิดฉายนะครับ คนอื่นก็จะมองตรงนั้นดังนั้นก็คือนี่แหละครับเป็นแง่คิดที่ผมได้มาจากต้นคุณนายตื่นสาย ไม่แน่ใจว่ามีเพื่อนๆปลูกกันไหมฮะผมก็แนะนำเลยนะครับมาป้ายยากันสักหน่อยแล้วกันถ้าใครอยากจะต้องการไม้ดอกที่ดูแลง่ายจริงๆนะครับเป็นไม้ที่ แค่ ปักไว้นะครับในดินหรือว่าจะเป็นในกระถางแต่ผมเนี่ยแนะนำว่าถ้าเป็นกระถางได้จะดีเพราะว่าเราจะยกไปตรงนั้นตรงนี้ได้เนี่ยนะฮะแล้วก็ราคาถือว่าถูกมากๆนะครับซื้อมาประมาณสัก200นะผมว่าปลูกได้กระถางเป็น10แน่ๆละนะครับก็ลองหามาปลูกกันดูนะฮะแต่ย้ำนะครับว่าเขาจะไม่ได้สวยทั้งวันนะเขาจะมีช่วงเวลาของมันก็คือพอประมาณสักบ่ายสองที่บ้านผมเนี่ยครับเขาก็จะเริ่มเฉาเริ่มอะไรแล้วผมเรียกว่าเขาคงจะเข้านอนเขาอาจจะนอนนานไปหน่อยนะครับเขาจะนอนตั้งแต่บ่ายสองไปจนถึงนู่นนะครับก็จะตื่นอีกทีประมาณ9 โมง ถ้า9 โมง 10 โมงเนี่ยจะตื่นมาแล้วเขาก็จะมีเวลาเจิดจรัสอยู่ไม่นานหรอกช่วงที่เฉากับช่วงที่ดอกเนี่ยนะครับมันจะอัตราส่วนกันอยู่มันจะช่วงที่สวยๆจริงๆเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมง แต่นั่นก็คือเราก็ไม่ได้ว่าจะไปใช้ชีวิตอยู่ในมุมนั้นไปตลอดใช่ไหมครับเราก็เลือกที่จะเสพอย่างผมอยากจะถ่ายคลิปถ่ายอะไรอยากจะอะไรหรือว่าเดินไปเดินมาในมุมนั้นเนี่ยมองไปมันก็จะดูสดชื่นนะครับสีสันแนะนำนะครับว่าควรที่จะเอาหลายๆสีแล้วกันนะปลูกผสมกันไปเลย หรือถ้า อยากจะปลูกสลับสีก็ได้ถ้าใครที่จะซีเรียสนะครับทำเป็นสลับสลับสลับไปเพราะว่าเขามีหลายสีครับเท่าที่ผมดูเนี่ยผมก็จำไม่ได้ว่าสีไหนบ้างไงสีชมพูสีแดงสีส้มสีขาวสีเหลืองเท่าที่เห็นนะหรืออาจจะมีสีอื่นๆก็ได้โอเคครับนำเรื่องราวนะครับง่ายๆนะครับวิถีของความเป็นบ้านๆและก็ผสมผสานกับ คตินะครับเรื่องราวของปรัชญาชีวิตข้อคิดดีๆมาฝากทุกคนในเช้านี้สวัสดีครับ